สวัสดีครับผม วันนี้คุณก็อยู่กับผม ใน รายการอะไรดี ยังไม่คิดชื่อเลย อันนี้เป็น มารีวิวตัวนี้เป็นเขาเรียกแผ่นชิลของ เอ่อพูดเทคสี่ยังพูดผิด มันไม่ใช่ของอะมันเป็นจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะฮะมันมีสองขายสองที่ลองไปหาดู หลายเจ้าขายเหมือนกันราคาแตกต่างกันลองไปหาดูเองนะฮะ ผมจะไม่ลงรายละเอียดราคากันเพราะว่า มันมันมีเยอะนะฮะ อย่างตัวของผมเนี่ยผมซื้อมา ร้อยหกสิบ กว่าบาท ก็รวมค่าส่งก็เป็น สองร้อย กว่าบาทนะฮะ ก็ลองดูลองไปหาดูกัน ตัวนี้ผมว่าแหวกลมได้โอเคเลยนะฮะสำหรับสายเดินทางน่าจะชอบกันเลยเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยมันราคาถูกด้วยนะฮะก็ แต่ต้องทำใจหนึ่งว่าด้วยความที่มันราคาถูกเนี่ยตรงนี้มันไม่ได้คุณภาพดีนะฮะ แล้วก็ตัวค้ำเนี่ยมันอยู่แค่นี้นะเดี๋ยว อ่ะเห็นนี้ไหม เนี่ยมันอยู่แค่นี้ พอพอตัวค้ำมันอยู่แค่นี้เนี่ยถามว่ามีข้อเสียอะไรเวลาขี่เร็วมากๆสักหกสิบสักเจ็ดสิบแปดสิบ ด้านบนจะสั่นนะสั่นหน่อยนึงไม่หน่อยอ่ะมันก็มันก็ประมาณหนึ่งแต่มันไม่ได้สั่นน่ากลัวจนเหมือนจะพังฮะก็ มันก็ใช้ได้นะฮะ ก็แอบอยากให้ตรงก้านเนี้ยสูงขึ้นมาสัก ให้มันยึดสี่จุดไปเลยเนาะก็มันจะได้แน่นขึ้น ทีนี้ถามว่าข้อเสียมีไหมมีครับเป็นผมไม่เรียกข้อเสียผมเรียกว่าข้อควรระวังเลยดีกว่าเพราะมันอันตรายมากๆขอบช่วงนี้ขอบไม่ใช่ไม่ใช่ขอบไม่ใช่ขอบช่วงนี้ เอ่อรอบอันเลยคมมากๆครับผมโดนบาดไปทั้งสองมือแล้ว มันขูดเนื้อออกเลยนะฮะมัน มันขูดหนังดีกว่าขูดหนังออกไปหน่อยนึงก็ เจ็บเจ็บพอสมควรแสบเลย ก็ ระวังนิดนึงฮะก็ขัดขัดอันนี้มันเป็นรอยขัดนะอันนี้ผมผมผมขัดไม่สวยฮะขัดกับคนขี้เกียจก็เป็นรอยนิดหนึ่งอันนี้ก็ ขัดด้านข้างโอเค มันก็ใช้งานได้นะครับก็ เอ๊ะผมพูดไปหรือยังนะผมผมถ่ายไปสี่เทคแล้วผมจำไม่ได้ผมพูดยังเอาไว้ว่าผมขออนุญาตพูดอีกรอบนึงถ้าถ้าเกิดผมพูดซ้ำก็ขออภัยด้วยนะก็คือมันจะมันตัดลมได้ดีฮะแล้ว ข้อเสียคือว่าคนตัวสูงเนี่ยมันจะเข้าเต็มหน้าเลยนะอย่างผมสูงร้อยแปดสิบเต็มหน้าครับผม แต่ถ้า ถ้าใส่หมวกกันน็อกมันก็ไม่รู้สึกเนาะหรือถ้าเกิดคนเตี้ยแล้วใส่หมวกกันน็อกมันก็อาจจะ เข้าช่วงบนของหมวกกันน็อกก็ข้ามหัวไปเลยนะแต่สำหรับคนสูงร้อยแปดสิบอย่างผมเต็มหน้าแน่นอนครับผม ก็ถ้าใครที่สูงร้อยแปดสิบหรือสูงกว่านี้แล้วซีเรียสไม่อยากให้ลมมันโดนหน้าก็ อาจจะต้องไปหาตัวเสริมชิวนะ จะเป็นขาเสริมที่มันจะจับตรงนี้แล้วก็ขึ้นมา ที่เขาใส่กับพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งพันสองร้อย จี เอส หรือว่าอะไรพวกนั้นก็ลองหามาดูฮะ หรือไม่ก็ งานหยาบฮะเอาฟิวเจอร์บอร์ดแปะแม่งเลยอ่าล้อเล่นนะไม่มีใครเขาทำหรอก ก็ ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้สวยเลยนะสวยเลยสำหรับผมผมมองว่ามันสวยเลย แล้วก็ขาสองข้างเนี้ย เขาคงออกแบบมาดีแล้วครับเพราะว่า ขาฝั่งนี้กับขายึดฝั่งนู้นเนี่ยคือตัวตัวแท่งนี้นะองศาเอ่อความยาวมันจะไม่เท่ากันเขาคงออกแบบมาเผื่อสำหรับองศาการปรับองศาของ เผื่อแฮนด์รถคนแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะก็ แต่ถามว่าใส่ Aerox มีข้อเสียไหมมีนะมีเพราะว่า องศาเนี่ยอย่างผมใส่องศานี่ใช่ไหม ข้อเสียคืออะไร นี่ เห็นนี่ไหมอันนี้เป็นตัวแผ่นแถมที่เขาจะเอามาไว้ยึดกับตัวกระจกนะฮะ ไอแผ่นนี้มันกดลงไปที่ชุดสีของ ไอเนี้ย แบบอื้อหือมันกดแบบกดจนแตก ไม่ถึงกับแตกอะมันขูดลงไปเลยอะก็ ใครที่ซีเรียสกับความสวยรถตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ตอบโจทย์นะหรืออาจจะต้องหาชิลแต่งดีๆมาใส่แต่อย่างใครที่ไม่ซีเรียสอย่างผมผมไม่ซีเรียสนะมันเป็นรถใช้งานรถใช้เดินทางอยู่แล้ว ผมก็เออเป็นร้อยเป็นร้อยไปไม่ได้คิดมาก รถมันสามปีแล้วนะคันนี้ สามหมื่นโล รถใช้งานนะก็ ทำเนี้ยตามนี้ตามนี้เท่านี้แล้วกันคลิปนี้ก็ใครสนใจก็ลองไปหาดูครับผม Shopee Lazada เยอะแยะ หรือถ้าใครอยากเอามาใส่กับพวกเวฟกับอะไรก็ใส่ได้แน่นอนครับเพราะว่าทรงทรงมันจะใส่กับรถที่มีเขาเรียกอะไร คอนโซลอ่ะผมไม่รู้อะ รถที่เอมีแบบนี้นะส่วนรถ handlebar เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใส่ได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวจะได้ลองดูนะครับเพราะว่า จะทำเป็น handlebar เหมือนกันคันนี้ โอเค ก็ตามนี้ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ